สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะครับ นี่ผมจะพามาดูสมาชิกใหม่ของผมครับ เข้ามาอีกหนึ่งลำนะครับ เป็นอ่า KOBELCO ครับ วาย เอ็น สิบสอง Super นอกครับคันนี้เป็นรถนอก คันนี้ทำงานอยู่หมื่นสองพันชั่วโมงครับ แท้ๆเลย ไม่แท้ๆช่วงลงช่วงล่างกิ๊กครับ ระบบดีคันนี้ แต่ body จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำสีใหม่ เป็นเนี่ยเดิมๆจากนอกเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ซื้อรถนอกมาเลยครับ ภายในภายในสวยครับ ครบ แอร์เย็น เดี๋ยวเป็นถึงศรีสะเกษเรานี่จะกลายเป็นเงาะถอดรูปทันทีครับเฮ้ย มีเบาะตรงนี้ขาดครับเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวจัดให้ครับ ภายในภายในครบสวยครับ สด เช็ดออกนี่เรียมปิ้นเลย นี่ครับ ชุดรางกระจกไม่ผุนะครับเนี่ยรางกระจก ชั่วโมงหมื่นสองพันนะครับก็จะมีฝา ฝาตรงนี้บุบครับ แต่ต้องได้รื้อทำสีใหม่ครับ เพราะว่าสีนอกมามันไม่สวย ไม่ซีเรียสครับ แต่ระบบคันนี้ดีมากครับ ผ่อนเครื่องบิดตรงบิดตัวสบายเลย มีตัว sub control ให้ครับ อุปกรณ์ฟองนงฟองน้ำอยู่ครบ แบตใหม่ด้วยครับ ช่วงล่างนี่เต็มเปี้ยเลยแต่ pocket ใหม่ด้วยครับนี่เขาเปลี่ยนมาใหม่ นี่น็อต น็อตแท้โซ่แท้อ้าวทำไม โอ้ เห็นไหมเนี่ย นี่ครับน็อตแท้โซ่แท้ด้วยครับนี่ น็อตแท้เป็นยังไงครับน็อตแท้จะเป็นเกลียวเสมอครับแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ จะเป็นเกลียวเสมอครับ น็อตแท้นี่เวลาเราอ่าขันเนี่ยมันจะไม่ยืดครับแล้วเวลาถอดใบถอดอะไรเราสามารถยิงออกได้ แต่ถ้าเป็นน็อตเทียมครับ จะยิงเข้าไปแล้วบางทีมันมันจะมันจะถอดยากครับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ตัดเลย โซ่นี่ก็เป็นโซ่แท้ครับ นี่ โซ่แท้ใบแท้นะครับเราลงโรเดอร์เต็มครับ เฟรมสวยไม่มีผุเลยนะครับ ก็ที่มีผุก็จะมีนี่ครับ ฝาข้าง แต่มันเป็นเป็นธรรมดาของรถนอกครับ มันมันชอบผุอย่างนี้ แต่ช่วงล่างไม่ผุเฟรมเฟิร์มไม่ผุเก๋งไม่ผุครับ แต่แค่นี้ไม่ใช่ปัญหาครับ <laughs> ตัดเปลี่ยนจิ๊บจิ๊บมาก เบบีนะครับ ให้ดูปั๊มครับ นี่ครับปั๊มยังสวยเลยนะครับ ดูครับ ดำเมี่ยมเลย ปั๊มสวยอย่างกับพวก Super เอ็กซ์ เอ็ม พวก Super X เลยครับเนี่ย ปั๊มเดิมๆไม่เคยแกะเลยครับเนี่ยดู ไม่เคยตั้งครับ regulator ก็ไม่เคยตั้งเลยเนี่ย เกียร์ปงเกียร์ปั๊มไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยครับ พี่วุฒิ เอ้น้ำมันมันจะพอขึ้นไหมไฟมันเตือนแล้วนะ น้ำมันมันจะพอขึ้นไหมสักถังหนึ่งไหม บอกแกแล้ว แกว่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยยกมาเติมกันว่ะ จะเกิดได้เปลี่ยนใหม่ครับไม่ใช่ปัญหา body ซื้อรถ body ผมไม่ค่อยซีเรียสสักเท่าไหร่ครับ ผมจะเน้นพวกระบบ เน้นระบบเน้นช่วงล่างครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีบูชสลักบุ้งกีนะครับที่หลวม แต่ไม่ใช่งานถนัดผมครับบูชสลักบุ้งกี ชิวๆเฟรมเฟิร์มนี่หนาครับซองล้อนำไม่อ้าครับ ซีเรียนห้าหมื่นแปดนะครับแล้วก็มีซีลกระบอกตรงนี้ครับที่รั่ว แต่ผมเปลี่ยนใหม่ครับเบิกระยะเลยไม่ใช่ปัญหาเปลี่ยนเองได้ครับจิ๊บจิ๊บ งานหมูครับ นี่ครับซีเรียนห้าหมื่นแปด นี่ก่อน safety valve อะไรก็ยังอยู่ครบครับ เป็นรถนอก เดี๋ยวล้างแปะฟิล์มสวยๆครับ นี่ให้ดูแพร control ครับ หัวสายยังเงาอยู่เลยครับเงาแวบเลย ดูครับ นี่เห็นไหมจุดหัวสายพวกเนี้ย เนี่ย เนี่ย ยังเงาอยู่เลยครับ มอเตอร์สวิงไม่เคยแกะเลยนะครับสวิงลื่นครับคันนี้ ไม่มีขัดไม่มีสะดุด หัวเก๋งครับไม่มีผุครับข้างบน บางๆเลย คันนี้มีได้เก็บงาน body ครับ แต่ระบบเครื่องปั๊มอะไรโอ้แจ๋วมากครับ ไม่ไม่แพ้ Super เอ็ก เอ็ม แน่นอนครับผมการันตี ชั่วโมงน้อยด้วยครับหมื่นสองพันชั่วโมง นี่ครับ เทอร์โบเทอร์โบยังเดิมครับ ไม่เคยถอด อี จี อาร์ อยู่ครบ นี่ครับแป๊บโซล่า น้ำเนิ้มก็ยังไม่แดงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยครับ พอผมดูถ้าเกิด โอ้ผมดูละเอียดเลยครับเนี่ย เห็นไหมน้ำเนิ้มก็ยังไม่แดงนะครับเนี่ย ดูรถถ้าน้ำแดงผมไม่ซื้อเลย กลัวปัญหาเรื่องความร้อนตามมาครับ บูมอาร์มก็สวยครับ ไปครับเจอกันที่ศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษบ้านเฮา นี่ครับ นี่ครับ ลากหล่อๆไปเลย ไปเลย ก็ที่นี่ก็ยังมีรถสวยๆให้เลือกซื้อเลือกหากันอีกหลายคันครับ นี่ซูเปอร์คันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้ นี่ครับ ชอบมากครับคันนี้ ผมชอบรถสเปคนอกอยู่แล้วครับ เดิมดีเป็นคนชอบรถนอก ก็เลยโดนสเปคนะครับ เรื่องบดงบดีผมไม่ค่อยซีเรียสครับ เก็บจบ แต่มันทำง่ายครับ เพราะว่าเราอ่านขาดครับ แต่ว่าระบบข้างในคือเราไม่รู้ เอวเอลแน่นครับ ตรงล่างเต็ม ติดตรงติดตัวสบายครับ ใครสนใจก็มาดูที่ศรีสะเกษเลยครับ นี่ท่อเสีย บุกครับ ดู เตากระต่ายใช้ได้หมดครับไฟฟงไฟฟ้าครบทุกระบบ พวกเขาวงพวกบูทก็ใช้งานได้ครับ แต่คันนี้ช่วงล่างเต็มจริงๆครับคันนี้หายห่วงเลยครับ หายลืมครับคันนี้ ดูครับนี่ผ่อนเครื่องสุดนะครับ ยังเดินได้สบายสบายเลยครับแม่ระบบคันนี้สุดยอดจริง นี่ผ่อนเครื่องสุดนะครับนี่เดินขึ้นนี่ ไม่ได้เร่งเลย ไปข้างนู้นเยอะยังอ่ะ พี่วุฒิมันไปข้างนู้นเยอะเกิน ตรงไหมมามานี่ไหม ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ นะครับ ดูรถได้ที่จังหวัดศรีสะเกษนะ ไปเป็นเขยศรีสะเกษแล้วครับ เสียงโครงเสียงเครื่องก็นิ่มเงียบดีเอวแน่นครับคันนี้ ช่วงล่างเต็ม ดูครับเต็มจริงๆครับช่วงล่างไม่ได้โม้ครับ สปอกเก็ตนี่ก็น่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยครับเนี่ย เฟรมไม่มีผุครับ ต่อนำไม่มีอ้าครับ โซ่ไม่ยืด อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับโอ้